ครูหนูดูข่าวมาแล้วพระคือตอนเนี้ยคือฉ่ำมาก <laughs> แบบทำให้ครูหมดศรัทธาในศาสนาไหม
คือครูได้ยินเยอะมากเลยอะเวลาคนพูดแบบว่าหมดศรัทธาหมดศรัทธาครูอยากถามว่าคนที่ศรัทธาศรัทธาแล้วหรือยัง
อืม
ศรัทธาจริงๆหรือเปล่ารู้ป่าวว่าศรัทธาในพระพุทธศาสนาเนี่ยมี4อย่าง คือถ้าศรัทธาทั่วไปมันคือความเชื่อแต่ศรัทธาในพุทธศาสนาคือศรัทธาที่ประกอบไปด้วยปัญญา4อย่างที่วัดว่าคุณศรัทธาในศาสนาจริงคือ1ศรัทธาในกรรม คือเชื่อในกรรมว่าทำอะไรเนี่ยมันจะส่งผล2เชื่อในวิบากกรรมคือเชื่อในผลของกรรม ว่าวันนี้ที่เรามีอยู่เนี้ยครูได้ใส่ชุดนี้เราเจอคนนี้มาด่าเราคนนี้มาดีกับเรา เชื่อเลยว่าอันนี้คือผลที่เราทำมาเชื่อเปล่า หรือเราไม่เชื่อ และอันที่3เชื่อว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเช่นอย่างวันนี้เราเห็นข่าว พระหรืออะไรเงี้ยเขาก็ต้องเป็นไปตามกรรมของเขาเขาก็มีเหตุที่ทำให้เขาต้องมาเจอวิบากแบบนี้และเดี๋ยวเขาก็ต้องไปรับวิบากของเขา ไม่ใช่เรื่องของครูเลยอะตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะและอันสุดท้ายคือเชื่อในปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าครูถามคนพุทธหน่อยที่บอกหมดศรัทธาเคยศรัทธาสี่อย่างนี้จริงๆหรือยัง คือถ้าเราไม่ได้ศรัทธามันจริงๆแล้วเราเอาศรัทธาไปฝากไว้กับตัวบุคคลเช่น ฉันศรัทธาพระนี้ตำแหน่งนี้ยศนี้ อย่างเงี้ยอันเนี้ยเราไม่ได้ถือว่าเป็นผู้ศรัทธาในพุทธศาสนาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เราแค่เสื่อมจากสิ่งที่เรางมงาย เรื่องหนึ่งเท่านั้นเองถูกว่าครูไปเจอพี่คนหนึ่งบอกครูบอกว่าโอ้เนี่ยพี่ศรัทธามากเลยเพราะเขาเป็นพระผู้ใหญ่เนี่ย ถ้าเราเป็นคนพุทธจริงๆอ่ะเราต้องศึกษา ว่าอะไรกันแน่ที่เราต้องฝากศรัทธาไว้พระพุทธเจ้าไม่เคยฝากศรัทธานี้ไว้ที่บุคคลเลยนะแต่ท่านฝากไว้กับธรรมและวินัยท่านบอกว่าธรรมและวินัยคือตัวแทนของพระองค์ แต่เราชาวพุทธอ่ะไม่ศึกษาจริงๆว่าธรรมและวินัยนั้นคืออะไรอย่างถามครูวันนี้ ครูได้เอาสิ่งที่ท่านสอนคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนน่ะจนถึงวันนี้ 2,600 กว่าปีอ่ะมันยังไม่มีข้อไหนที่วิทยาศาสตร์บอกเลยว่าไม่จริงอ่ะมีแต่ค่อยๆตามมาบอกว่าจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อะไรอ่ะปรมาณูอย่างเงี้ยที่พระพุทธเจ้าบอกว่าปรมาณูมีขนาดเท่าไหร่82 ล้านเซลล์จากเม็ดเมล็ดข้าวซึ่งพอเทียบกับที่ นักวิทยาศาสตร์มาพูดตอนนี้เป็นขนาดที่เท่ากัน หรือแม้กระทั่งขนในหูเนี่ยพระพุทธเจ้าพูดไว้ในพระสูตรที่เรื่องโสตะแล้วบอกว่าในหูของคนเนี่ยจะมีเป็นขนสีแดง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์อ่ะไม่รู้ด้วยซ้ำเห็นว่าเป็นขนเฉยๆแต่ไม่รู้ว่าสีอะไรเพราะว่าไอ้กล้องขยายไม่ละเอียดเห็นเป็นสีเทาแต่พอวันนี้กล้องขยายละเอียดเห็นเป็นสีชมพูอมน้ำตาล เห็นไหมอันนี้เป็นเรื่องที่อาจจะรู้เราจะรู้ไปทำไมนะขนในหูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ที่ท่านสอนที่ใช้ได้ในวันนี้ รู้ว่าเวลาทุกข์เกิด อะไรคือทุกข์แล้วพอทุกข์เกิดในชีวิตครูมันมีสมุทัยคือความอยากที่จะผลักทุกข์นั้นออกอันนี้ครูเห็นจริง แล้วครูเห็นว่าเมื่อความอยากนี้ถูกดูถูกรู้มันดับได้อันนี้เรียกนิโรธ และการกระทำอันนี้เรียกว่ามรรค อันนี้ครูใช้ในชีวิตจริงของครูไงแล้วมันทำให้ครูดับทุกข์ในชีวิตครูได้ครูไปให้ใครทำเขาก็ทำตามได้หมดไม่ใช่เป็นเรื่องความเชื่อด้วยมันเป็นสิ่งที่ทำตามได้ฉะนั้นศรัทธาเราเลยไม่กระดิกแม้องศาเดียวอ่ะไม่มีคำว่ากระเพื่อม เลยในคำว่าศาสนาเพราะศาสนางดงามบริสุทธิ์วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้น พระต่างๆที่เราเห็นข่าวอย่างเงี้ยเขาก็เป็นแค่สมมุติสงฆ์คือเป็นคนที่บวชเข้ามาปรารถนาจะมาอะไรก็แล้วแต่บวชนี่ก็บวชหลายสาเหตุถูกปะ แต่วันนี้เขาทำผิดเขาก็ต้องถูกสกัดออกแต่ไม่ได้แปลว่าน้ำเคยได้ยินเรื่องที่พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบไหมว่า น้ำทะเลเนี่ยก็เปรียบเหมือนพระศาสนา คืองดงามบริสุทธิ์ น้ำทะเลจะอยู่กับซากศพไม่ได้ ซากศพที่ปลอมแปลงลงมาในศาสนาจะถูกซัดออกไปติดที่ชายฝั่งเสมอ ฉะนั้นอะไรที่ปลอมแปลงปะปนเข้ามาในศาสนาก็จะถูกช้าออกช้าออกแต่ศาสนาก็ยังงดงามฉะนั้นใครบอกศาสนาเสื่อมศาสนาไม่เคยเสื่อมศาสนายังงดงามอยู่เสมอแต่ที่เสื่อมน่ะคือคน แล้วคนเนี่ยครูก็ไม่อยากให้โทษแต่ภิกษุอย่างเดียวเพราะว่าพระพุทธเจ้าอ่ะ ท่านปรินิพพานได้เพราะอะไรรู้ป่ะหม่อน ท่านปรินิพพานเพราะท่านเห็นแล้วว่า พุทธบริษัททั้งสี่ของพระองค์อ่ะแข็งแกร่ง ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาโอเควันนี้ภิกษุณีอาจจะอยู่ที่ต่างประเทศที่บ้านเราไม่มี แต่วันนี้เราโทษว่าศาสนาเสื่อมเพราะภิกษุเสื่อมอ่ะ อย่าลืมนะโทษตัวเองด้วยเพราะเราคือหนึ่งในบริษัทอันนี้เหมือนกัน เรามันเสื่อมเพราะเราไม่ศึกษาแล้วเราก็กลายไปเป็นร้องขอแล้วก็เอาความหวังศรัทธาไปพึ่งไว้กับใครบางคนแล้วพอเขาไม่ได้ดั่งใจเราเราก็ตีอกชกหัวว่าฉันเสื่อมศรัทธาแล้วหมดแล้วศาสนาเสื่อมครูมองว่าช่วงนี้คือยุคที่ดีด้วยซ้ำ มันคือยุคที่ทำให้ทุกอย่างสะอาดขึ้น มันคือยุคที่เหลือเฉพาะ แก่นแท้ ฉะนั้น ท่านที่เขาทำผิดพลาดเราก็ไม่ใช่เรื่องของเราที่เราจะไปเพ่งโทษเขา ในสมัยพุทธกาลนะหม่อน พระ ไปมีอะไรกับศพก็มีนะ พระไปมีอะไรกับลิงก็มีพระไปมีอะไรกับรูไม้แบบไม้มีรูอยู่ก็ ซะหน่อยอย่างเงี้ยก็มี นึกออกไหมไม่งั้นโอ้ป่านนี้ออกโหนกระแสกันช่ำแต่ พอท่านยังละ กิเลสในใจของท่านไม่ได้ฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะโทษอะไรโทษ โลภโกรธหลงที่อยู่ในตัวเรา
เดี๋ยวนี้มันมีแบบพระพุทธพระธรรมพระเครื่องอะครูแล้วพระเครื่องเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบสวยๆงามๆด้วยอะ
คือเขาไม่เอาพระสงฆ์แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้วมัน ใช่อืม
เพราะเขาไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าพระสงฆ์แปลว่าอะไร คือเขาเข้าใจว่าคนโกนผมห่มเหลืองอ่ะเท่ากับพระสงฆ์ ซึ่งอันนี้เราเรียกว่าสมมุติสงฆ์ไม่ใช่สงฆ์สาวกที่เราท่องกันสุปฏิปันโนนั่นน่ะหมายถึงอริยสาวก 8จำพวกแบ่งออกเป็น4คู่คือโสดาบันสกิทาคามีนั่นน่ะอันนั้นน่ะเขาเรียกว่าสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเราจะเลือกแค่เอาพระพุทธธรรมไม่เอาพระสงฆ์ไม่ได้มันไม่ครบไตรรัตนะต้องอยู่ด้วยกันแต่เราจะไปเอาเหมาว่าพระพวกนั้นเท่ากับพระสงฆ์ทั้งหมดพระทั้งหมดในประเทศไทยมี 200,000 กว่ารูปทำผิดอยู่10 กว่ารูปที่เหลือคือ เหมือนกันเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมคนคิดอ่ะนึกออกว่าหม่อน พระที่ดีก็มีมากมายแม้กระทั่งในข่าวของน้องก๊อฟเนี่ย <laughs> เรียกว่าน้องก๊อฟแล้วกัน เขาก็มีเล่าให้ฟังว่าเขาติดต่อพระรูปหนึ่งไปแล้วพระรูปนั้นไม่ออกมาพบเขาเลยอ่ะพระดีเราไม่พูดกันนะ ทำไมเราเพ่งแต่โทษของพระที่ทำผิดมาพระดีๆมีข่าวเราอ่านไหมไปดูดิข่าวเวลาพระไปสอนอะไรคนดูเท่าไหร่หลักพัน ที่พระทำผิดดูเป็นล้านแล้วก็บอกว่าหาพระดีไม่ได้เหมือนเราวันนี้บอกว่ามีคนมาบอกหม่อนบอกว่าเฮ้ย ในดินมีทองนะเว้ย แล้วถ้าสมมุติวันนี้หม่อนไปขุดทองหลังบ้านตัวเองในดินหลังบ้านตัวเองแล้วไม่เจออ่ะ แล้วหม่อนจะกล้าออกไปบอกทุกคนไหมว่าเฮ้ยในดินไม่มีทองนะเว้ย ไม่มีอยู่จริงทองไม่มีอยู่จริงหม่อนพูดไม่ได้อ่ะแต่วันนี้คนทำแบบนี้กันอยู่คือคุณไปขุดทองในที่ที่มันไม่มีทองอ่ะ ไปหาที่เหมืองสิไปหาที่พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีเยอะแยะแต่เราแสวงหาไหมเราไม่หาพอหาไม่เจอไปเจอในไหนเจอในข่าวแล้วเราจะเจอข่าวแบบไหนก็ข่าวพระแบบไม่ดีแล้วเราก็เหมาว่าเนี่ย ของดีไม่มี กลายเป็นว่าเราเสียประโยชน์อะจากการที่เราจะได้เจอครูบาอาจารย์ดีๆได้เจอคำสอนของพระพุทธศาสนาที่มันงดงามงาม ไม่มีจุดตำหนิตรงไหนได้เลยอะในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนอะ
งั้นศาสนาเราก็จะไม่มีวันเสื่อมใช่ไหมคะ
ศาสนาจะไม่มีวันเสื่อมแต่คนจะเสื่อมจากศาสนาความจริงยังคงเป็นความจริงพุทธศาสนาเป็นศาสนาว่าด้วยเรื่องของความจริงเกิดแก่เจ็บตายเมื่อพวกเราตายไปแล้วความเกิดแก่เจ็บตายก็ยังคงอยู่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคยังคงอยู่ในเนี้ย แต่คนที่ไม่เข้าถึงมันก็ค่อยๆหายไปเหมือนกับอากาศยังมีอยู่แต่ถ้าเราตายไปจากอากาศเราก็ไม่ได้ใช้อากาศเนี้ยแต่อากาศยังมีอยู่อย่างเงี้ยค่ะวันนี้เราอะไปเพ่งโทษใช่ไหมเราไปบอกทุกคนว่าไอ้คนนั้นเลวคนนี้เลวอะกลายเป็นว่าเราอะรับกรรมของเขามาอยู่ในตัวเราคือเขาว่ามีโทสะโลภะราคะอะไรของเขาอะแต่เรามีโทสะแต่เราไม่เห็นเลยนะ แล้วเราก็ไปแจมกรรมกับเขาด้วยแล้วเวลาเราไปด่าใครอะแปลว่าเรายินดีในความชั่วของเขาอะเราจะเอาความชั่วของเขามาเป็นของเรา เวลาเราเห็นใครทำผิดแล้วเราไปซ้ำเติมอะแปลว่าเรายินดีเพราะเราเห็นว่าเราเหนือกว่าเขา ดังนั้นเรายินดีในความพลาดของเขาเราจึงดึงความพลาดของเขามาเป็นของเราเราถึงเห็นในสังคมว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองมันเยอะมากก็เพราะว่าคุณไปเอากรรมของคนอื่นมาเป็นของคุณจากการไปเพ่งโทษเนี่ยแหละ มันเลยเป็นสิ่งที่ครูอยากจะออกมาเตือนทุกคนว่าใครทำผิดเชื่อเหอะว่าเขาจะได้รับผลของเขา เรา ไม่มีความจำเป็นต้องไปแจม โทษของเขาเลยเรามีหน้าที่วิกฤตศรัทธาจะถูกกู้ได้เมื่อพุทธศาสนิกชนขึ้นมาศึกษาแล้วเอาหลักธรรมคำสั่งสอนมาใช้ในชีวิตแล้วคุณจะพบเลยว่าจะมีข่าวอะไรอ่ะก็ไม่สามารถสะเทือนศรัทธาคุณได้เลยแม้แต่องศาเดียว